ที่เก้าสิบห้า
ยี่สิบปีแล้ว ปีปีตง เจ้ายังคงงดงามแต่ตอนนี้ข้าแก่แล้ว ถ้าหากคนที่ตกอยู่ในอันตรายเป็นเจ้าข้าก็เป็นห่วงเช่นกัน เพราะว่า ข้าก็เคยรักเจ้ามาก่อน
เจ้า เอ่ยคำว่ารักได้ด้วยเหรอ
ตั้งแต่วินาทีที่เจ้าไม่นึกถึงความรู้สึกข้าสั่งคนของเจ้าให้ไปลอบลงมือกับถังซาน ไมตรียาวนานระหว่างเราได้จบลงแล้ว
ผู้อาวุโสทั้งสองแยกไปแล้วคนอื่นบาดเจ็บสาหัสรีบเชิญหมอมารักษาเถอะ
อ๋อ ปีปีตก
ไมตรี ไมตรีระหว่างเรางั้นเหรอ อีเสี่ยวกัง ในเมื่อครอบครองเจ้าไม่ได้ข้าจะทำลายทุกสิ่งที่เจ้าหวงแหนให้หมดสิ้น
โอ้ย
โอ้ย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 
ที่นี่คือเมืองวิญญาณยุทธเหรอ ฮะ สำนักวิญญาณยุทธ ไม่ช้าก็เร็วข้าจะจัดการพวกเจ้าแน่นอน
ถึงได้สักที มีอันตรายตลอดเส้นทางเลยจริงๆ
นั่นสินั่นสิ ยังดีที่ตระกูลหอแก้วยื่นมือเข้าช่วยไม่งั้นคราวนี้ได้ตายแง่แก่เลย
พวกเจ้าคิดว่าถึงเมืองวิญญาณยุทธแล้วจะปลอดภัยเหรอ
เฮ้ยไม่มั้งครับผอหอสังฆราชอยู่ที่เมืองวิญญาณยุทธ พวกมันจะกล้าลงมือที่เมืองนี้เลยเหรอนี่มันอุกอาจเกินไปแล้ว
มันก็ไม่แน่ ตอนนี้เราก้าวเข้ามาอยู่ในถ้ำเสือจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังให้มากขึ้น
ดูท่าการประลองรอบตัดสินเนี่ยต้องดุเดือดมากแน่ๆไม่รู้ว่าตอนนี้อาจารย์ใหญ่ท่านหายตัวไปไหนอะ
ข้าเชื่อว่า เซียวกังมีเรื่องสำคัญมากที่ต้องทำ ถึงได้หายไปช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้
วางใจเถอะ อาจารย์ใหญ่ต้องกลับมาแน่
การประลองรอบตัดสินของโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วอาณาจักรเหลือเวลาไม่ถึงสามวันแล้ว เราต้องใช้เวลาให้มีค่าเร่งฝึกซ้อม พออาจารย์กลับมาต้องให้เห็นความก้าวหน้าของพวกเรา
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
ในที่สุดก็บรรลุระดับสี่สิบ
ดีใจด้วยนะเสี่ยวอู
เสี่ยวอู เสี่ยวอู เจ้าเก่งจริงๆ ดีใจด้วยเสี่ยวอู
เสี่ยวอู เดี๋ยวก่อนเรายังไม่เริ่มประลองให้อาจารย์เอ้อหลงพาเจ้าไปล่าสัตว์วิญญาณเพิ่มอีกสิ
เออ ข้าไม่ข้าโอ้
ใช่แล้วตอนนี้มันยังเช้าอยู่แม่พาเจ้าไปล่าสัตว์วิญญาณเลยจะดีกว่า
คือ
ลูกเสี่ยวอูของข้ายอดเยี่ยมจริงๆ
เออ
ถ้าเสี่ยวกังรู้เข้าต้องดีใจมากแน่ๆ
แปลกจังจู่ๆก็มีคนไปช่วยล่าสัตว์วิญญาณให้แบบเนี้ยทำไมเสี่ยวอู่ถึงไม่ดีใจเลยอะ
นางอาจจะ คิดถึงพ่อก็ได้
อืม
เออเออคือเออ โอ้ยโอ้ย
ดูสิเสี่ยวอู่กลับมาแล้ว
อ๋อ
โชคดีที่อาจารย์เอ้อหลงช่วยเหลือในที่สุดเสี่ยวอู่ก็มีวงแหวนที่สี่
ที่จริงข้าแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย พอเข้าไปในป่า เราก็พลัดหลงกัน
เฮ้ยแบบ
ฮะ เสี่ยวอู่ ข้าร้อนใจมาก ออกตามหาเสี่ยวอู่จนทั่วป่าเสี่ยวอู่ เสี่ยวอู่จะอยู่ที่ไหนเสี่ยวอู่ เสี่ยวอู่ เสี่ยวอู่พอข้าพบเสี่ยวอู่เห็นว่านางไม่บาดเจ็บแต่นางได้วงแหวนที่สี่แล้ว
เออเสี่ยวอู่ แล้ววันนั้นเกิดอะไรขึ้นเหรอ เจ้าได้วงแหวนนั้นมาได้ยังไง
คือข้าบังเอิญโชคดีนะเจอกับสัตว์วิญญาณบาดเจ็บตัวหนึ่งก็ก็เลยเอาวงแหวนของมันมาเฮ้
จริงเหรอเนี่ยเสี่ยวอู่
เฮ้ยก็จริงนะสิ
โอ้โห เสี่ยวอู่ดวงดีชะมัดเลยล่าสัตว์วิญญาณคราวหน้าให้ข้าไปด้วยนะ
เออคือ เฮ้ย
ดูเหมือนระหว่างที่ข้าไม่อยู่พวกเจ้าก็ไม่อู้ซ้อมนะ
อาจารย์กลับมาแล้วเหรอครับ
เสี่ยวกัง
อืม อาจารย์ใหญ่ท่านหายไปไหนมาครับ ตลอดทางมาที่เนี่ยเกิดเรื่องขึ้นมากมาย
ใช่ครับ
เราเกือบไม่ได้อยู่เจอท่านซะแล้วอะตอนนี้ลำบากหน่อยนะทุกคน ปลอดภัยกันใช่ไหม เสี่ยวซานเจ้าปลอดภัยนะ
อาจารย์รู้เรื่องนี้แล้ว ครับอาจารย์ข้าปลอดภัย
พรุ่งนี้เป็นการประลองรอบตัดสินสนามแรกของโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วอาณาจักร ทุกคนต้องตั้งสมาธิให้ดีสู้ให้เต็มที่
ครับ
ขอย้ำกฎการประลอง การประลองรอบนี้มีทีมเข้าร่วมทั้งหมดสามสิบทีม ในนั้นมีสามทีมที่สองจักรวรรดิใหญ่และสำนักวิญญาณยุทธเป็นผู้ส่งเข้ามา ทีมที่เราต้องระวังเป็นพิเศษคือทีมที่โรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธเป็นผู้ส่งมาแน่นอน
หากเราชนะรอบแรกและเข้าสู่รอบที่สอง ทีมชนะที่หนึ่งของจักรวรรดิใหญ่ทั้งสองแห่งจะได้เข้ารอบต่อไป ทีมที่ได้เข้ารอบต่อไปเร็วถือว่าได้ประโยชน์ เพราะจะทำให้พวกเรามีเวลาพักเพียงพอ
การประลองรอบนี้อันตรายมาก ไท่หลงหวงหยวนจิงหลิงเจี้ยงจูพวกเจ้าเป็นตัวสำรอง พวกประหลาดน้อย ในรอบนี้ให้พวกเจ้าลงสนามร่วมกัน
ชัยโยในที่สุดก็ได้ลงสนามด้วยกันสักที
เสี่ยวซาน พรุ่งนี้ในสนามประลองให้เจ้าควบคุม จำไว้ รอบแรกอย่าเผยฝีมือจนหมด
อาจารย์ข้าเข้าใจแล้ว
ตอนนี้ทุกคนกลับไปพักได้เตรียมรับมือสู้ศึกวันพรุ่งนี้
ครับ
เออเออ
เป็นยังไงบ้าง
นางเป็นสังฆราชแล้ว ไม่ใช่ปีปีตรงในวันวานอีกแล้วล่ะ
ต้องมีวิธีฝึกฝนวิญญาณยุทธคู่แน่เจ้าอย่าเพิ่งร้อนใจไปเลย
ที่จริงข้าก็เดาได้ข้อหนึ่ง ขอแค่ปีปีตรงยื่นมือเข้าช่วยข้าก็ยืนยันความคิดของตัวเองได้
งั้นก็ดี
เมืองวิญญาณยุทธอันตรายมาก ข้าเกรงว่านางจะทำร้ายเจ้ารับปากข้าไม่ว่าเวลาไหนเจ้าก็อย่าอยู่ห่างจากข้า
<laughs> ให้นางมาก็จบ ขอแค่นางไม่ได้เจ้าไปข้าก็ไม่กลัวทั้งสิ้น
นางไม่มีวันได้ข้าไปแน่